สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยายจ๋าบังเอิญเห็นนกชนิดนี้ ลงแต่ย่าเคยบอกแล้วว่า จ้าจ้ามีนกอะนะ มันหัวมันมีงอน ปากมันแหลมๆ แล้วเสียงร้องเขาจะดังๆนะคะเพื่อนๆ จะงอยปากเขาแหลมมาก ยายจ๋าก็แอบ ภาพก็สิสั่นไหวเด้อเพื่อนๆ เนื่องจากแอบเนาะเพื่อนๆ แอบจอบ ย่านเขาเห็นเฮาแล้วเขาบึ่งหนี แต่เขาจะมากินอาหารที่บ้านยายป่องทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงที่ยายป่องทำครัวเนาะค่ะ ก็จะทิ้งเศษอาหารหรืออะไรแบบนี้นะ เพิ่นก็จะมาหากิน หัวเขาจะเป็นจะงอยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวของเขานะคะ คล้ายๆกับ นกหยังน้อ ยายจ๋าก็บอกบ่ถูกแล้วบาดนี้ นกเขา นกเขาเพื่อนๆ แต่ตัวนี้เขามีลาย แล้วก็เวลาเขา เห็นไหมคะ เวลาเขาหันหน้าหากัน หัวเขาจะออกพุ่งๆ แบบ หัวเขาจะมีเหมือนพวกนกยูงอะนะเพื่อนๆ ปากก็จะแหลมๆ มีการป้อนอาหารให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็ถ่ายระยะไกลเหมือนกันนะคะ นี่ ลายตาเนี่ยเด้อเพื่อนๆ ยายจ๋าไม่รู้จักชื่อ แต่เขาสีเขาสวยมาก เขาเป็นลายๆในตัวเห็นไหมคะ มีการป้อนอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาก็เอาปากเขาจิ้มจิ้มจิ้มลงไปในดิน ตอนนั้นยายจ๋าเงียบมากแล้วก็สั่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายืนพิงหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ปากแหลมๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปีนี้เขามีแค่คู่เดียว ปีหน้าอาจจะมีหลายคู่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าไม่รู้จักชื่อนกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้จักก็เม้นบอกยายจ๋าด้วยนะคะ บางวันเขาจะร้องเสียงดังก้องกังวานมากๆนะคะเพื่อนๆ จะงอยปากแหลมๆกับหัวที่เขาเหมือนพัดนะเพื่อนๆ สีสันเขาก็สวยงามนะคะ แสงแดดอาจจะจ้าแล้วก็เป็นที่โทรศัพท์ของยายจ๋าด้วยนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นคู่รักนะคะเพื่อนๆ
ป้อนอาหารกันด้วย โอ้ ปากยาวๆ ป้อนอาหารกันด้วยนะคะ ย่างมาทางนี้แน่ ย่างมาทางนี้แน่ ตื่นมาบ่
พอดีเขาตื่นมานะคะเพื่อนๆ มีหมาเล็กยายป่องเขาเอามาเลี้ยง ยายจ๋าก็ลุ้นลุ้นแทบหายใจหายคอ ภาพอาจจะสั่นไหวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ